สวัสดีครับหลังจากเลิกงานเนาะ ก็มาทำกับข้าวกับปลาครับผมแจ่วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจำสุขจะพามาชม อุ้ย นึ่งปลาพี่น้องนี่ ปลานิลตัวงามเลย นี่นี่นี่พี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจานสุกเนาะ ปลานิลครับผม เด็ดๆแซ่บๆเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมากินน้ำกันครับผม อืม ปลานิลตัวงามนะครับผมเดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะวันนี้โอ้โหหนึ่งปลาตัวใหญ่เลย ปิดไฟก่อนครับผม เมนูนึ่งปลานะครับวันนี้ โอ้ ระวังคว่ำนะ นี่ ปุ๊บ สองตัวเลยเหรอ
ให้ตัวเดียว
เอาตัวเดียวก่อนเนาะ
ตัวเดียวก่อนนะ
นี่ครับ พี่น้อง เมนูนึ่งปลา นะครับผม กับข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะ
ไฟทำไมมืด
พี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวกับจานสุกนะครับผม กินนึ่งปลานะครับวันนี้ เดี๋ยวจานสุกขออนุญาต ตั้งกล้องก่อน นะครับ เนาะ นี่พี่น้อง มีลูกโดดด้วยอ๋ออันนี้พริกมะนาว นะครับผม เห็นเนาะ นี่ปลาแซ่บๆแล้วมาเลย เอาไอ้นั่นดองหน่อย ซุปอืมโอ้
อ่ะ อ่าเขาเบิ่ง
หนึ่งปลา
ก็ไลฟ์สดใช่ไหม
เมนูมื้อเย็นใช่
เฟซ
เมนูมื้อเมนูมื้อเย็น กับข้าวของเรา ปลานิล แล้วก็แจ่ว น้ำน้ำพริกจิ้มแจ่ว นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะเดี๋ยวมามามากินข้าวด้วยกันนะครับผมเมนูมื้อเย็นนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ แม่นจ้ะ หนึ่งปลาแสนอร่อย
เนาะอร่อยอีกแล้ว
<laughs> เบิ่งโตที่ล่ะ
เนาะ
<laughs>
โอเคนึ่งปลาแล้วก็ผักเนาะแจ่ว
อืมกับเจียวพี่น้อง ตำเอง
ปลาเด็กปลาร้า นะครับผม
หนึ่งปลาแบบแห้งๆเนาะมักไว้มือสองมือ
มามามา สองวันละ
แมน
อ่ะโอเคแล้วครับลงมือเลยพี่น้อง
<laughs> จ้า
เดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับผมนี่นี่ปลา
นัวเลยแหละพี่น้อง
แล้วก็มีผักด้วยเนาะ อืม
สมุนไพร
ขออนุญาต จัดข้าวเหนียวนะครับวันนี้
อืม
อืม อืม ร้อนๆเลย อืม
อืม
ร้อน
ห่อนนะ
อืม อืม
จะแสบพี่น้อง
มาได้ครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันเนาะ เมนูง่ายๆ เลิกมาก็ มืดละ ก็จะได้เตรียมกับข้าวกับปลาพี่น้อง มีแค่ไหนกินแค่นั้นไปก่อน อืม
ปลาไปยัง
เมนูนึ่งปลานิล แจ่วปลาแดกปลาร้า
นัว
อืม อืม
เนื้อปลา อืม
เออผัก อืม มาได้ครับผมมากินน้ำกัน หลังจาก เลิกการเลิกงาน ก็ ทำกับข้าวกับปลากันกินเนาะบางคนบางท่านก็ทำกับข้าวกับปลา ยังไม่เสร็จเนาะ ใครที่ทำกับข้าวยังไม่เสร็จก็มาแวะมา มาชิมกับจานสุกก่อนก็ได้ครับผม
<laughs>
มาชิมเจียว
แจ่ว
เจียวปลาไหลปลาร้าก่อน นะ
เข้ากันดีครับพี่น้อง
อืม สวัสดีทั้งหกท่านครับผม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเมนูมื้อเย็น อืม หมัก สมุนไพรเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม มือใช้มือยุบเลย อืมอืม ข้าวเหนียวจิ้มจิ้ม อืม นี่ครับ ร้อนๆเลย อืม เจริญอาหารดีแท้ อืม อืม จัดเลยนะครับผม อืม กินเร็วหนีฝนก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกมา
โอ้ สวัสดีค่ะคุณพี่เหรอท่าน กบ
มาเด้อกินข้าว นึ่งปลานิล
เจียววะ <laughs>
นึ่งปลานิลแซ่บๆเมนูรสเด็ดมื้อเย็น
เขาเรียกว่าอะไรกู กุยเสียบะ อืม กุยเสีย
เม
แม่นบะ
เมนูมื้อเย็นสุดแสนอร่อย
<laughs> แซ่บแซ่บมาจ้า
แซ่บขนาด แซ่บขนาดเลย อืม
แต่ยังกินแรงเนาะแต่ละคน โอ้เป็นตาแซ่บลาบงัวป่ะท่าน
หืม
ได้กินลาบงัวป่ะนะ
แล้วลำง่วง โอ้
<laughs> สูสี
ลำง่วงก็แซ่บแล้วเนาะ
<laughs>
บ่แซ่บกับ ไปหาหมอ <laughs> ลาบงัวบ่แซ่บก็คือ
คือคนป่วย
อืมคนป่วย
เนาะ
อืม
แมน
ลาบงัวอยู่บ้านมันแซ่บเลย เนื้อมันจะ
มันหอมเนาะ
เนื้อมันจะดีกว่า อืม กินหนึ่งปลา นี่ก็ ผักเยอะๆอืม
ที่เด็ดตัวไหนดีที่เด็ดไปซะ ว่าซะอย่าฝันกันเนาะ
อืม
นอนนอนก่อนมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
เด็ดทุกงวด เด็ดทุกงวด มาเลยครับผมสวัสดีทั้งสี่ท่าน กับเมนูมื้อเย็น อยู่แล้ว
ดูหรอ
บอก กำลังแสบเนาะ
มันบอก
คนกำลังแสบ
<laughs>
นี่ ตำเข้าไปเลย
อืม
อืม อืม อุ้ย อืม จิ้มแจ่ว นี่ แซ่บอยู่น้ำ ปรุงปลาเนาะ ปรุงปลานี่จะแซ่บครับ อาจารย์สุขจะชอบตรงพุงมันเนี่ย มันมันดี
ปาด
อืม
พอดีนะ
ส่วนก้างก็ให้แม่แพรวา
เราเป็นจะลาย
อืม มุมเข้าไป อืม พอดีครับ แซ่บๆกับเมนูมื้อเย็น อืม คนบางหลาย สวัสดีทั้งสิบท่านครับผมสิบสองท่านเนาะ มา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 กินข้าวเมนูมื้อเย็นนำกันเด้อ ใครที่กำลังมองหาเมนูเนาะ เมนูนึ่งปลา นานๆทำกินทีก็
นัวเลยอ่ะ
อืม
นะ
นานๆทำกินทีก็อร่อยอยู่ครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เอาไว้พรุ่งนี้ เอาไว้ไปกินทำงาน
อืม
อืม อืม อืม
ล้างมือก่อน
อืม
อิ่มแล้ว
ปลาหลัก ลืมแล้ว อืม จานสุกกำลังแซ่บ จานสุกกำลังแซ่บเลยพี่น้อง เด็ดเด็ด อืม
อิ่มแล้วเอาไข่อีกปะ
อืม เมนูมื้อเย็นพี่ มาครับผมมาเด้อมาเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลครับ เนื้อเนื้อครับผม หนึ่งปลาหนึ่งปลา เมนูหนึ่งปลา ปลานิล
พอดีนะ
พอดีอร่อย พอดีชุดหนึ่ง เพียงตับ ยังเหลือไว้ ทำน้ำยาขนมจีนอยู่
<laughs>
ยังเหลือไว้ น้ำยาขนมจีนเนาะวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ทำน้ำยาขนมจีนกินพี่น้องแซ่บๆ อืม
โอ้เขาเบิร์ดสองถุง <laughs> แซ่บคัก
เขาเบิดสองห่อ แซ่บหลาย มั่งมั่งมั่ง มั่งมั่ง อืม
อะไรมั้ง
มั่ง
<laughs>
หรือหรือ อืม
อืมแจ่วเลิศจ้ะพี่น้อง
อืม
ผู้ใดได้จำเป๊ะกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง
แซ่บมาก อืม
แจ่วอันเขาเรียกว่าอะไร
อืม
แจ่วแจ่วบัก ใบบักกูด
อืม
หอมพี่น้อง ตำใบบักกูดเนียนๆเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
เดี๋ยวปลาร้าตอน
แม่น นวลมันลงไป เนื้อนวลอุ้มหุบจ้ะพี่น้องแจ่วน่ะเนาะ
อ่ะ อืม
กินกับปลาหมักวันสองวัน เฮาเฮาหมักไว้แบบมันเข้าเนื้อเนาะ
อืม
นัว นัวยันกระดูกอะเชื่อบ่
นัวเลิก
<laughs> นัวเลิกมันสิเข้าไข่ว่าเข้มเด้อ้าย
อ๋อ
เออ ต้องนัวพอดีเนาะอืมนัวพอดีพี่น้องบ่ได้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเนาะอืม
อืม
เพราะว่าเฮาหมักแล้วเฮาใส่ช่องฟรีซไว้มันก็บ่ฟรีซเนาะเพราะว่าเฮาใส่อั่นพลาสติก
อืมอืม ใส่ข้างล่าง
แม่น บางคนก็สิมักตุ๊ๆก็แซ่บไปอย่างหนึงเนาะ อืมแล้วแต่ความมัน
ความชอบ
ชอบจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคันกันหมักนี่แซ่บอีหลีพี่น้องหมักโลด
อืม
หมักไว้มันสิเข้าเนื้อเบิด ทุกอณูเลยอะเออ
หมดแล้ว
เบิ่งสภาพ เหลือแต่หยังฮู้บ่
เหลือแต่ก้าง
<laughs> อันนี้แม่นัวยันเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยเขาเรียกอะไร ตะไคร้เนาะ
เครื่องเคียง
แม่นเครื่องเคียงที่เฮาตำแหลกๆเฮาหมักใส่ในตู้ปลาท่าท่าท่าเนี่ยเนี่ยนัวยันเนี่ย
อืม อืม
อืม กินได้สมุนไพร คุณน่ะผักกะหล่ำหัวหนึ่งจนเบิด ผักกะหล่ำกับเฮาโตะเฮานึ่งแล้วมันสิหวาน เข้ากันอำลำ
อืม กินให้ กินให้อิ่มให้แซ่บเนาะ อืม
โอ้ย ไฟก็ได้
ไฟดับ ไฟบ่เต็มใจ
อืม
<laughs> อืม
เบิดฝาไป
อืม อืม แซ่บหลาย
เกลี้ยงเลยบ่ต้องเก็บผ้าตูผ้าเขา
อืม
<laughs>
อืม อืม
เอากระปุกหน่อยไปเจอ
อืม
เออไฟก็ได้หน่อย
ไฟดับพี่น้อง
อ๋อก็สร้างมันเถอะ
อืม โอเคแล้วเนาะจะ สมควรแก่เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวจะรบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไปหลายกว่านี้จารย์สุขกับแม่แพรไว Channel ก็จะขอลำลาเลยนะครับผมอย่าลืม
กดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe
กดติดตามเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆเนาะ
อืมกดติดตามไปเด้อจ้าพี่น้อง ต่างคนต่างติดตามกันอือ
ช่องน้อยๆ อ่าช่องน้อยๆโอเคครับไลฟ์สดของเราก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ